Doo See ทุกคนถาดเบลเลอร์บาล่านี่คือพิซซ่านะ เป็นพิซซาขวัญใจชาวบ้าน ขายแค่ชิ้นละสิบบาทโคตรถูกนะคะ ต้องลองชิมนะคะ ไปชิมกันเลยค่ะ
เอาเอาชิ้นหนึ่งมันหน้าเหมือนกันไหมคะ
ใช่ค่ะ
หรอ อันนี้หน้าอะไรอ่ะ
แต่ก็จะมีอันนี้ใส่ชีสเพิ่ม มันจะเป็นไส้กรอกปูอัดแล้วก็แฮมผสมกันเลยค่ะ อันนี้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อนี่เหมือนกันเลยเออ
จ้ะ
เข้าใจทำนะ
จ้ะอันนี้ก็ไส้เดียวกันแต่ว่าโรยชีสเพิ่มค่ะ
อ๋อ เอาเอาอันนี้แล้วกันค่ะ อันนี้เขาเรียกพิซซาถาดของจริง
เอาชิ้นหนึ่งนะคะ
จริงหนึ่งลองดู
ได้ ได้ค่ะ
แปลกทำเองวะคะเนี่ย
ทำเองค่ะ
โอ้ เข้าใจทำอ่ะ
ทำวันละไม่เยอะหรอกค่ะทำเล็ก
ไอเดียดี ไอเดียดี ขอบคุณค่ะลองกินดู
ค่ะ จ้ะลองกินดูค่ะ
เออ ของจริงเลย ใส่ถาดของจริง
มีเป็นกลมๆแบบนี้ก็มีค่ะ
เออเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเห็น
อันนี้ทำกลมใหญ่แล้วก็ตัดเป็นชิ้น
เออเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นแบบนี้เนี่ยเนี่ยแบบนี้
ค่ะ
อ๋อ เอามีคนซื้อยกถาดไหมพี่ ยกถาดนี้เท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ ก็ส่วนมากนานๆก็จะเหมาเลี้ยงเด็กหลายคนเขาก็มันจะมีสิบสองชิ้นค่ะ
อ๋อ
แต่ก็จะขายร้อยหนึ่ง
อ๋อสิบสองที ร้อยอ๋อ ก็ลดไป
ค่ะ